สวัสดีค่ะ Good News เรื่องดีๆเพื่อสังคมในวันนี้เป็นเรื่องราวดีๆที่ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องกับโครงการหน้ากากอนามัยฟรีเพื่อบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลและประชาชนทั่วไปโดยเครือเจริญโภคภัณฑ์ค่ะ นางดวงฤดีเถลิงโชครองกรรมการผู้จัดการเครือเจริญโภคภัณฑ์เป็นตัวแทนเครือมอบหน้ากากอนามัยให้กับโรงพยาบาลสงฆ์โดยมีนางสาวจิราพรสอนชัยรองผู้อำนวยการด้านการพยาบาลเป็นผู้รับมอบนางดวงฤดีเถลิงโชครองกรรมการผู้จัดการเครือเจริญโภคภัณฑ์กล่าวว่าในฐานะตัวแทนของเครือภูมิใจที่ได้มีส่วนในการสนับสนุนแพทย์และพยาบาลในการปฏิบัติหน้าที่ในช่วงวิกฤตโควิด -19 อย่างไรก็ตามแม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาในประเทศเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นแล้วแต่การใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันโรคยังจำเป็นอย่างมากนางสาวจิราพรสอนชัยรองผู้อำนวยการด้านการพยาบาลโรงพยาบาลสงฆ์กล่าวว่าปัจจุบันโรงพยาบาลสงฆ์ใช้หน้ากากอนามัย 600 ชิ้นต่อวันและเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องการมากโดยหน้ากากอนามัยจากเครือเจริญโภคภัณฑ์ที่ได้รับในครั้งนี้จะนำไปมอบให้แพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่รวมทั้งคนไข้ที่เข้ามารักษาตัวในโรงพยาบาลสงฆ์ ซึ่งต้องขอขอบคุณที่เครือ CP เล็งเห็นถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงของการระบาดของไวรัสโควิด -19 และเร่งสร้างโรงงานแล้วเสร็จภายใน 5 สัปดาห์เพื่อช่วยบรรเทาการขาดแคลนหน้ากากอนามัยจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ถือเป็นโครงการสำคัญที่ช่วยสนับสนุนทางการแพทย์และการทำงานของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของโรงพยาบาลสงฆ์ด้วยปัจจุบันโครงการได้ดำเนินการผ่านมาแล้วกว่า 3 เดือนได้ทำการแจกจ่ายหน้ากากอนามัยไปยังโรงพยาบาลสถานพยาบาลรัฐทั่วประเทศตลอดจนกลุ่มผู้เปราะบางประชาชนที่เข้าไม่ถึงหน้ากากอนามัยผ่านมูลนิธิและองค์กรการกุศลรวมแล้ว 1,021 แห่งคิดเป็นจำนวน 7,545,600 ชิ้นค่ะ ซึ่งโรงพยาบาลจุฬาและสภากาชาดไทยยังคงส่งมอบหน้ากากอนามัย CP ให้กับโรงพยาบาลสถานพยาบาลรัฐและประชาชนอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วกลับมาพบกับ Good News ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะวันนี้กิ๊บขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ